สวัสดีครับ วันนี้จะเล่าเรื่องเม้าท์โปปา หรือมหาคีรีนัตซึ่งเป็นบ้านของผีนัต แห่งเมืองพุกามนะครับ ประเทศ Myanmar ครับ เม้าท์โปปาคืออะไร ผีนัตคืออะไร โอ้มันต้องเล่ากันยาวแล้วครับ เม้าท์โปปาเนี่ยมันเป็นภูเขาที่เกิดจากภูเขาไฟระเบิดนะครับ เมื่อ 2,500 ปีมาแล้ว อยู่ทางใกล้ๆกับเมืองพุกามห่างจากพุกามประมาณ 60 กิโลเมตร และภูเขาที่เห็นอยู่มีวัดอยู่ข้างบนนี่นะครับ เราเรียกว่าเป็นวัด ตองกะแลตนะครับ ตองกะแลต ตองก็แปลว่าภูเขาแล้วครับ ตองกะแลตนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของอุทยานแห่งชาติเม้าท์โปปาล่ะครับ โปปาก็แปลว่า ดอกจำปานะครับ เพราะว่าที่นี่เนี่ยนะครับเป็นป่าของดอกจำปาป่า ถ้าลงมาทางด้านล่างเนี่ยจะมีดอกจำปาขายเยอะแยะนะครับ มีดองขายด้วยนะครับดองขายเพื่อเอาไปบูชาพระ ดองใส่ขวดไว้นะครับ ครั้งแรกผมนึกว่าเอาไปกินซะอีก จุดที่ผมยืนอยู่นี่นะครับ ผมก็ยืนอยู่ที่โปปาเมลเทนรีสอร์ทซึ่งอยู่ตรงข้ามกับต่องกะแลต ต่องกะแลตก็เป็นภูเขาที่ตั้งโดขึ้นมาเลยนะครับ 657 เมตรจากระดับน้ำทะเล แล้วก็มีบันไดขึ้นไปบนยอดเขาเนี่ยนะครับ 777 ขั้น โอ้ยชันด้วยนะครับ เดินกันขาลากเลยนะครับ กว่าจะถึงยอดเขา แต่ว่าไอ้ตรงขาลากเนี่ยไม่ค่อยเท่าไหร่แล้วครับ ที่มันหนักกว่านั้นก็คือมันชันแล้วก็ต้องฝ่าฝูงลิง รีสอร์ทที่พักอยู่ตรงข้ามเนี่ยนะครับ ก็ได้วิวที่สวยงามมากเลยนะครับ แล้วก็ราคาคืนก็ไม่แพงนะครับ ห้องอย่างหรูเลิศอลังการเลยเนี่ยนะครับ มองเห็นวิวทิวทัศน์สวยงามเนี่ย คืนหนึ่งแค่ 40 US เท่านั้นเอง ช่วงที่ผมไปเนี่ยมันก็เดือนกันยา วันที่ 27 กันยา 2560 นะครับ ก็เมฆหมอกก็จะเยอะหน่อยนะครับ ก็จะได้เห็นวิวทิวทัศน์ที่มัวมัวหน่อยนะครับ ถ้าเดือนหน้าหนาวเนี่ยฟ้าก็จะใสสวยงามกว่านี้เยอะนะครับ แต่ว่า หน้านี้ก็จะมีข้อดีก็คือคนไม่เยอะแล้วก็รีสอร์ทก็จองง่าย ถ้าช่วง high season นะ รีสอร์ทไม่ใช่ 40 US หรอกครับ ต้องมากกว่านี้ นั่งจิบกาแฟตรงนี้แล้วก็ถ่ายรูปนะครับ โอ้ มันเป็นบรรยากาศที่สุดยอดมากๆ แต่ว่า ชื้นแฉะหน่อยนะครับ อันนี้เป็นถนนทางเข้าไปเมาท์โปปานะครับก็เราก็จะเห็นเม้าท์โปปาหรือต่องกะแลตเนี่ยมาแต่ไกลเลยบางช่วงที่แสงส่องลงมาเนี่ยก็จะสวยมากนะอย่างเช่นภาพนี้เป็นต้นนะครับ
This on the way. This road is
Go to
on the way Popa.
Mount Popa ก็เป็นทางเข้า
Yeah.
Mount Popa แล้วครับโอ้ยรู้สึกว่าแค่เข้ามาก็สวยแล้วอะ เนาะ
ผมขับรถเข้ามาทางเมืองเจาะปันดองนะครับก็เข้ามาทางถนนเส้นนี้ก็จะเห็นวิวต้นตาลที่สวยงามมากเลยก่อนที่จะถึงตองกะแลต
ไป Mount Popa เนี่ย จะสวยขนาดไหนอะ สวยมากเลยอะไม่ใช่สวยธรรมดานะ สวยมาก มันสวยเพราะแสงแล้วก็ต้นตาลนะ มันถึงได้สวยได้ขนาดนี้ สวยมาก Beautiful, very beautiful, one words.
คุยกับโกตะสองคนนะครับบอกว่าโอ้โหพูดได้คำเดียวว่า beautiful beautiful เมาท์โปปาเนี่ยมีประวัติมาอย่างยาวนานตั้งแต่สมัยโน้นนะครับพระเจ้าอโนรธามังช่อตอนสร้างเมืองพุกามเนี่ยนะครับก็ถือว่าเม้าท์โปปาเนี่ยเป็นเหมือนเขาพระสุเมนเป็นศูนย์กลางของจักรวาลแล้วก็เป็นที่รวบรวมของบรรดาเหล่าผีนัตหรือเจ็ดตน
เยอะมากเลยที่เมาท์โปปาเนี่ย แล้วก็ แล้วเขากินอะไรกันอะ What he eat, what he is
ที่นี่เต็มไปด้วยลิงป่านะครับ มีคนมาขายอาหารให้ลิงซื้ออาหารบริจาคลิงซะหน่อย
Yeah, 1,000 only 10 to what he eat. เออ เขาก็จะมาแย่งกันกินเลยล่ะ What he eat เออ เนี่ยก็ต้องคอยกันต้องการจะดูว่ามันคืออะไรอยู่ข้างในอ้าว
พอเราเอาซองอาหารเข้ามาแกะเท่านั้นแหละลิงกระโดดมาเกาะที่ไหล่คว้าแว่นตาหนีขึ้นเพดานไปเลย
เฮีย
ตกใจหมดเลยครับทำไงล่ะทีนี้โอ้ย
โอ้
ตาบอดแน่ๆเราทีนี้โอ้ยเราจะไปหาแว่นที่ไหนใส่เนี่ยจะได้คืนไหมเนี่ย
ก็
คนขายก็ต้องเอาอาหารไปล่อแล้วครับ โยนอาหารขึ้นไปให้แทน
ก็
มันก็คว้าอาหารแล้วครับปล่อยแว่นตาแล้วก็วิ่งไปเก็บนะขอบคุณมากๆเลยนะครับเลยต้องซื้ออาหารเพิ่มอีกนะครับ
มาแย่งแว่นตาไปเลย อ๋อ ก็
คำเตือนนะครับห้ามใส่แว่นตาห้ามใส่หมวกแล้วก็กล้องเกลื้องขนมขนมนี่ห้ามถือเด็ดขาดเลยนะครับโอ้โหผมนี่หลังจากนั้นเนี่ยเลยไม่ค่อยได้ภาพเลยนะครับเพราะว่ากล้องนี่ต้องเก็บหมดเลยนะครับก็ถือไว้อันเดียวแล้วกำแน่นและคล้องมือไว้ด้วยนะครับ
แตกไหมเนี่ย เก็บข้างใน ก็ รู้สึก วุ่นวายมากเลยลิง อ่ะ you keep it 2,000 นะ you keep เอาไว้เท่าไหร่นะ
มันคงเรียนรู้นะครับว่าถ้าเกิดแย่งแว่นตาแล้วมันจะได้อาหารเพิ่มเพราะนั้นมันก็เลยทำทุกครั้งที่มีคนใส่แว่นตา
รู้สึกว่าไม่ขึ้นไป
สรุปคือลิงที่นี่ฉลาดมากนะครับ เพราะนั้นก็ เรียกว่าเรียกค่าไถ่เนี่ย <laughs> เรียกค่าไถ่เลย
โอ้
ผมเริ่มกลัวแล้วครับ เอ๊ะจะขึ้นดีหรือไม่ขึ้นดี แต่ว่า นี่ขึ้นได้ครับ เพราะเรามี Monkey Security
โอ้ก็ต้องใช้หัวหน้าวานอน ถือหนังสติ๊กขึ้นมา
พอจะพวกเจ้าวานอนทั้งหลายเห็น Monkey Security เดินไปเนี่ยนะครับ เอามือไพล่หลังเนี่ยก็กระโดดหนีกันเป็นทางนะครับโอ้ยขำจริงๆเลย ถามเขาเนี่ยเขาบอกยิงแค่ครั้งสองครั้งเองครับ หลังจากนั้นมันก็เรียนรู้กันเอง แค่ถือหนังสติ๊กไปเนี่ยนะครับ มันก็หนีกันเป็นทางแล้วครับ มันไม่กล้าแล้วครับ คือถ้าผมไม่ได้ Monkey Security เนี่ยรับรองผมไม่กล้าขึ้นแน่ๆแหละครับ ระหว่างแว่นกล้องเนี่ยคงจะไม่คุ้มกันนะครับ
ต้องมีอาวุธ อ๋อเป็นลูก คอยปราบลิง <laughs> Monkey Police
Police Monkey นี่ก็รูปหล่อทีเดียวนะครับ แล้วก็อัธยาศัยดีมากเลยครับ ช่วยดูแล ปกป้องจนแบบขึ้นลงได้อย่างปลอดภัย ขอบคุณมากนะครับ
My resort, Popa Mountain Resort. That there?
ผมจองโปปาเมลเทนรีสอร์ทไปทางอินเทอร์เน็ตนะครับก็ไม่ทราบหรอกครับว่ามันอยู่ตรงข้ามกับ
Popa Mountain Resort. Monkey Security
ต่องกะแลตนี่เลยนะครับ ก็เลยดีใจมาก
ชั้นนี้เป็นชั้นที่ ชันมาก
พอขึ้นมาข้างบนต่องกะแลตเนี่ยนะครับ ก็จะเห็นวิวทิวทัศน์ด้านล่างที่สวยงามมาก เห็น monastery ประมาณ 5 วัดนะครับ monastery ก็คือวัดที่มีพระอยู่นะครับ พอขึ้นมาชั้นสูงขึ้นครับ มาเจอระดับหัวหน้าเลยครับ หัวหน้าลิง
The head เหรอ The head leader เหรอ ตัวใหญ่ๆนั่นเลย
ขึ้นมาชั้นเกือบบนสุดนะครับ ก็นี่มาเจอแล้วครับศาลเจ้าผีนัต อันนี้ก็เป็นเจ้าหญิงวันนานะครับ วันนะนะฮะ วันนา princess
ก็บอกว่า one day she met a prince named นะ he come to fetch flower at Popatong for King Anoratha from Bagan Palace and they fell in love.
เจ้าหญิงวันนาเนี่ยนะครับก็คืออาศัยอยู่ที่ Mount.Popa นะครับ แล้วก็มีเจ้าชายจากเมืองผู้กามมาเก็บดอกจำปาไปถวายพระเจ้าอนรธา และหลังจากนั้นเกิดตกหลุมรักกันแล้วก็มีลูกกัน แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยนะครับก็ สามีก็ถูกประหารชีวิตเธอก็ตรอมใจตายก็เลยกลายเป็นผีนัตทั้งสามีภรรยาเลยครับ เป็นผีนัตที่ปกป้องเมืองเม้าท์โปปาอยู่ พระเจ้าตะเบงชเวตี้เนี่ยนะครับก็เป็นผู้ที่ถูกลอบปรงพระชนเพราะฉะนั้นก็เขาอัญเชิญวิญญาณของพระเจ้าตะเบงชเวตี้เนี่ยมาเป็นผีนัตด้วยนะครับ เดินไปเดินมาเนี่ยมีแต่ผีทั้งนั้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามากลางคืนเนี่ยคงไม่น่ามาแน่ๆเลยถึงแม้จะแต่งตัวสวยงามนะครับบรรดาผีนัตเนี่ยก็จะแต่งตัวสวยงามทั้งนั้นนะครับไม่ได้แต่งตัวเป็นผีสางอะไรนะครับแต่ว่า
โอเค ก็คือเป็นกี้
พอรู้ว่า แต่ละตนเนี่ยนะครับก็คือผีครึ่งผีครึ่งเทพเนี่ยนะครับก็ยังไง
And this that King Anawrahta gave gold post to two sons as a gift, and the two sons are known as Shwe Pyin Ji.
ก็กลัวๆหน่อยนะครับ
ရွှေဖင်းကြီး
What's the name again?
ရွှေဖင်းကြီး
Shwe Pin Ji and
And ရွှေဖင်းလေး
after her husband go, King Anawrahta and her son were taken away from her. Princess Wanna Tinji got died of broken heart and became a powerful missionary. Oh, a net spirit.
Yes.
This is a net.
Yeah.
Net is a goat.
Yeah,
Oh,
is a nurse.
From Nawana is a net. Net is the goat. From the day on was she became a well known as Popa Maido.
เจ้าหญิงวันนะ ก็เลยกลายเป็น
Popa Maido. The mother
แนทที่ well known ที่สุดที่เมาท์โปปานี่เลยนะครับเพราะว่าบ้านเกิดเธออยู่ที่นี่แล้วก็เธอก็ตายเพราะตอมใจตายแล้วหลังจากนั้นเธอก็
goodness of Mr. Popa, Popa. Yes. She's call her name again.
ถูกอัญเชิญมาเป็น
Wanna.
Yeah.
ผีเฝ้า พระพุทธศาสนาอยู่ที่เทือกเขาโปปานะฮะเป็นเรื่องเศร้า
Princess Wanna. Yes. Oh. Yes.
แล้วก็เรื่องน่ากลัว แล้วก็เรื่องความศรัทธาปนๆกันยังไงก็ไม่รู้อ่ะเดินต่อดีกว่านะข้ามไปแล้วไม่ไปแล้วไม่ดูต่อแล้วไม่อยู่ตรงนี้แล้วครับ
อ๋อได้ก็มาเป็น แนท พอตายแล้วก็มาเป็นผีเฝ้า ป่าเป็นหัวหน้าผีก็คือไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว This is a Mount Popa. It's a place for beautiful sunsets, but dangerous monkey. <laughs> Hello, where do you come from? Huh? France. Oh yes, very handsome. Father, mother, and son. Oh, not father, mother.
เจอลิงแม่ลูกอ่อน นั่งเลี้ยงลูก
Father and brother and brother.
อยู่นะครับน่ารักทีเดียวนะครับ เมื่อขึ้นไปเกือบชั้นบนสุดก็จะเห็นวิวออกไปกว้างไกลแล้วก็สวยงามมากนะครับเห็นวัดอยู่เบื้องล่างนะฮะถ้าฟ้าโปร่งกว่านี้ก็คงจะสวยงามกว่านี้นะครับ
ตรงนี้ก็ ตัวนี้เป็นหัวหน้า เยอะมากเลยชั้นเนี้ย คือต้องมี Monkey Security หลายคนเลยอะ นี่จะกลัวได้ยินเสียงหัวหน้า เยอะมาก
ได้ยินเพลงมอญแม่สาวจำปาดังแว่วๆมาแต่ไกลนะครับไพเราะมากเลย ที่เทือกเขาโปปาเนี่ยนะครับนอกจากจะมีวิวทิวทัศน์ที่สวยงามแล้วก็ยังเป็นที่ชุมนุมของบรรดาผีนัตทั้งหลายอยู่ที่นี่นะครับภูเขายอดเห็นไกลๆที่เมฆปกคลุมอยู่นั่นนะครับก็คือยอดเขาโปปาซึ่งเป็นยอดสูงสุดสูง 1,518 เมตร ที่ปากนะเป็นหลุมลึกลงไปนะครับเป็นปากป่องภูเขาไฟนะครับนะยอดก็จะสูงโด่ขึ้นไปนั่นเลยนะครับเหมือนภูเขาฟูจิเลยนะครับก็เป็นภูเขาที่สูงมากนะครับ ที่เทือกเขาโปปาเนี่ยยังรักษาป่ากันไว้ได้เพราะมีความเชื่อว่าบรรดาผีนัตนั้นสิงสถิตอยู่ตามต้นไม้นะครับก็เลยมีคนทำลายป่าน้อย คนที่ไม่เข้าใจวัฒนธรรมพม่าก็นึกว่านี่คือเหล่าพระพุทธรูปนะครับแต่ไม่ใช่นะครับนี่คือบรรดารูปปั้นของ เหล่าผีนัตทั้งหลาย มีนัตอยู่ตนหนึ่งนะครับชื่อนัตโกจีจอเป็นนัตที่ชอบสนุกสนานคือสมัยที่ยังมีชีวิตอยู่เนี่ยก็ชอบกินเหล้าเมายาการพนันชนไก่เล่นการพนันเสี่ยงโชคก็เลยกลายเป็นนัตขวัญใจของนักการพนันนะครับชื่อ นัตโกจีจอผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตนไหนนะครับก็เลยไม่ได้ไปไหว้และอีกอย่างก็ไม่ได้เล่นการพนันด้วยนะครับเอ๊ะแต่ลืมไปเล่นหวยลืม
ยาออมีบุไดโอ้
อันนี้เป็นนัดที่มีชื่อเสียงเป็นนัดหลวงนะครับหน้าตาสวยงามนะครับก็น่าจะเป็นเขาเรียกนัดหลวงก็คือนัดที่ถูกแต่งตั้งโดยพระราชาผมจำชื่อไม่ได้แล้วครับแต่ว่าเป็นนัดที่มีใบหน้าสวยงามมากเลยจะต้องเป็นนัดที่มีคนนับถือเยอะเพราะว่ามีเครื่องเส้นไหว้มาวางเยอะมากเลย และเครื่องเส้นไหว้นั้นนะครับก็คือมะพร้าวอ่อนกล้วยดิบนะครับประมาณนี้นะครับเขาบอกว่าเมื่อบูชาแล้วเนี่ย กล้วยดิบเนี่ยเมื่อสุกแล้วก็เอาไปทานได้มะพร้าวเนี่ยเอาไปทำอาหารต่อได้นะครับแต่ว่าก็บอกว่าห้ามเอาไปทำให้ความร้อนเพราะว่านัดเนี่ยไม่ชอบความร้อนเพราะว่าบางคนเนี่ยนัดบางตนเนี่ยถูกก็ตายโดยถูกไฟเผา อันนี้เป็นรูปปั้นของพระครูโป๊ะมินของนะครับเป็นพระครูที่มีชื่อเสียงทางด้านโหราศาสตร์นะครับก็เลยมีคนมา ไหว้เคารพบูชาเยอะเลยนะครับเพื่อที่จะไปเป็นดูดวงเป็นหมอดูนะครับก็จะได้แม่น หมอดู ET แห่งพม่าคงจะต้องบูชา พระครูนี่แน่ๆเลยนะครับ ช่วงที่ผมไปพม่าใหม่ๆนะเห็นเขาไหว้เทวดากันนะครับไม่เข้าใจนะครับอันนี้ตอนนี้เข้าใจแล้วครับว่าที่เขาไหว้นั้นคือไหว้ผีนะครับผีนัต ครับมีผีนัตวันนานะครับซึ่งตายด้วยการตรอมใจตายนะครับมีคนก็มาไหว้บูชานะกล้วยดิบมะพร้าวดิบเนี่ยเยอะเลยนะครับอันนี้ก็ผีนัตทั้งหลายนะครับเป็นแหล่งชุมนุมผีนัตเลยครับถึงว่าเป็นบ้านของผีนัต ผ่านจากผีมาดูพระมาแล้วครับนี่มีรอยพระพุทธบาทนะครับรอยพระพุทธบาทของพระพุทธเจ้านะครับสวยงามทีเดียวนะครับ
Of the Mount Popa, see the
ออกมาด้านนอกนะครับเห็นยอดเจดีย์ที่เราเห็นแต่ไกลนะครับก็สวยงามทีเดียวแต่ว่าก็มีลิงเยอะนะฮะที่ยอดเจดีย์นี้นะครับแล้วเดี๋ยวก็มีคนเอาอาหารมาให้ลิงคือกล้วยที่เขาเอามาไหว้นะไม่พอให้ลิงกินนะครับต้องมีข้าวสารมาช่วยด้วยนะครับเดี๋ยวจะมีคนนั่งแจกข้าวสารให้ลิงนะครับ
so many
ผมถือโอกาสถ่ายรูปกับ Monkey Security ด้านบนนี่นะครับมีต้องหลายคนเนี่ยก็เก็บเป็นที่ระลึกนะครับขอบคุณมากๆเลยที่ช่วยดูแลมิเช่นนั้นนะผมจะต้องถูกยื้อแย่ง กล้องแน่ๆเลยนะครับ ได้เวลาอาหารลิงแล้วครับนี่ข้าวสารนะครับก็ มาได้เวลาก็มารุมกันเลยนะครับเนี่ยมากันมานั่งกินกันอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย ก็มีทะเลาะเบาะแว้งกันบ้างละครับตามภาษาลิงภาษาคนยังทะเลาะกันเลยยังแย่งกันกินเลยนับอะไรกับลิง
ဟုတ်ပါသူကြောင့်လည်းမလို့ဘူး
ရတော့ဘူးလား
ข้าวสารสองถาดหายไปในพริบตานะครับ
ဟိုဘက်ကနေရိုက်လို့ရတော့
တိုင်းလိုက်လိုက်
အဲ့နာနေရိုက်လို့ရနော်
ဘာသာသာသာထုံးလင်းလို့လင်း
เจ้าหัวหน้าจับหูดึงและกัดเลยครับ
Umbrella.
อ๋อ emerald.
One stand, two stand.
โอ้ emerald on the top.
Three stand.
Three shell.
ထီးသုံး
อืม
ထီးသုံးအခုမရဘူး
เพราะตอนนี้ก็ปุยเมฆ ตอนนี้อากาศก็เริ่มปิดแล้วครับ ก็จะเริ่มมองไม่เห็นอะไรข้างล่างแล้ว
ใกล้ค่ำแล้วครับ เมฆหมอกก็เยอะมาก ได้เวลาลงแล้วครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับที่ได้ติดตามชมมา ขอให้ได้รับความคุ้มครองจากผีนัตนะครับ นอนหลับฝันดีนะครับ ไม่ต้องกลัวผีนะฮะก็ ผมก็ไปไหว้มาแล้ว กลับมาโชคดีนะครับ เอาเป็นว่า ได้เลขท้าย2ตัวนิดหน่อยนิดหน่อยนะครับขอบคุณ ต้องกราบขอบคุณผีนัตมากๆนะครับที่ ช่วยดลบันดาลให้นะครับก็ถือว่าโชคดีก็แล้วกันนะครับก็วิวก็สวยมากนะครับ สวัสดีครับติดตามตอนต่อไปนะครับสวัสดีครับ
ครับที่ทางขึ้นเนี่ยนะครับก็จะมีซุ้ม ประตูแล้วก็แกะสลักลายไม้เนี่ยสวยงาม
อ้อลืมขอบคุณอีกอย่างนะครับ Monkey Security ทั้ง3ท่านเลยนะครับถ้าไม่ได้พวกท่านทั้ง3เนี่ยผมคงไม่ได้ภาพสวยๆมาฝากนะครับเพราะว่าอย่างน้อยก็ได้ท่านนี่แหละครับ ขอบคุณมากๆนะครับสวัสดีครับแล้วไว้ติดตามตอนต่อๆไปนะครับ